เอาละขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Pokemon HeartGold เล่น Extreme Randomizer Nuzlocke เหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งไปครับ part นี้แล้วก็ น่าจะไปตรง ยิมต่อสู้เนาะเหล็กเหมือนเดิมแหละ ถึงเหมือนเดิมอะไรขี้เกียจเลือกแบบ คือมันจะสุ่มยิมไงก็ไป ไปครับเดี๋ยว part นี้ก็อย่างที่ผมบอกไว้จะไปกันที่ยิมต่อสู้เนาะ Clock Up กันก่อนเลย อ่ะคือความจริงมัน Clock Up เร็วกว่าคูณ2ได้นะเว้ยแต่ว่า ไม่รู้ดิแค่นี้ก็พอแล้วมั้งสำหรับผม แล้วเรามี repel ไหม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เรายังไม่ได้จับใช่ป่ะ อ้าวโควต้าฟรีดีทั้งนั้นอ่ะจูไคโควต้าตัวหนึ่ง เฮ้ยอยากที่จูไคอ่ะ อ่ะ แต่ก็เลดไม่น่าตายหรอก อย่าตายนะจูไคนะอย่าตายนะ เราเชื่อว่านายแน่ถึกกว่า40จริงด้วย เอาไปครับโปเกบอล นี่เลย Luxury Ball ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยวก็เถอะแต่ว่าบอลเนี้ยมันดูหรูดูเท่เว้ยเข้ากับนายจูไค เฮ้ยจะเข้าง่ายไปไหนวะ ไม่ติดผมก็ไม่คิดอะไรมากนะเว้ยแต่อันนี้คือ นัดเดียวเว้ยโอ้สงสัย แม่เถียง เดี๋ยวตั้งชื่อกันเนาะ จูไคนะ ชื่อญี่ปุ่นเขียนงี้ป่าวะ ตัวยูอยู่ไหน ตัวยูอยู่ไหนวะหาตัวยูไม่เห็น ตัวยู ไม่ใช่ จู ตัวคีแล้วก็ไอ อย่างนี้ป่ะจูไข่ น่าจะอย่างนี้นะผมว่าอ่ะจูไข่ครับเดี๋ยวเราไปเอาจูไข่เข้าทีมกันดีกว่า ตัวอวยผมครับตัวอวยอีกตัวหนึ่งของผมถ้าไม่ใช่ตัวอวยผมผมไม่ได้เอามันไปเล่นในโปเกมอนหรอกนะ เดี๋ยวผมจะเอาใครออกดีละทีนี้ เอ๊ะมันเป็นธาตุพืชเนาะธาตุพืชเราก็ยังไม่มีด้วยงั้นไปเลยพิก้า ตัวทีนะพิก้าไปบล็อกไป เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้เราก็ยังไม่ได้จับใช่ป่ะตรงเมืองนี้ผมจำได้ว่ามีที่เซิร์ฟอยู่ มาครับจูไข่ เดี๋ยวเราจับตรงนี้ก่อนแล้วกัน โควต้าตรงเมืองนี้แหละครับยังไม่ได้จับเลย นี่แหละ นี่เซิร์ฟ เฮ้ยแค่นี้ผมก็เอานะเว้ยแค่นี้ผมจำได้ว่ามีเทมด้วยตรงนู้นเลยอะนะครับเมืองนี้เจอกับ โอเคไอ ฮาริยามะ อ่ะไฟแฟงไปไม่น่าตายหรอก ผมว่ามันถึกอยู่นะตัวนี้ฟูดุย สกิดจัดเลย นี่คือเลเวลต่างกันแบบ10กว่าเวลอะ15เวลโอ้โหเมื่อกี้ติดฟินเลยเหรอ อ่ะไปครับ Great Ball มี16ลูกเลยเว้ย หางยาวๆครับ Great Ball เนี่ยแล้ว16ลูก โอกาสจะติดคูณครึ่งหนึ่งคูณ 1.5 โอเค มาฮาริยาม่า คือผมว่าชื่อเดิมมันก็ดีไปแล้วนะ คือมันฟังดูแล้วแบบเป็น ซูโม่ดี เพราะฉะนั้นซูโม่เนาะ มันเขียนอย่างนี้บอกว่าซูโม่ ตัวโอฮะอย่างนี้แล้วกันซูโม่ เดี๋ยวตรงนี้ผมจำได้ว่ามีเทมใช่ป่ะ นู่นไง อยู่นู่นเลย แล้วจะบอกนะตรงนี้มีแต่ซูโม่เนี่ย คือถ้าตรงนี้มีแต่ซูโม่นะ ผมพาไอ้ตัว อุ้ยเทวิน เฮ้ยท่าดีนะท่าดี น่าจะให้ นกเราเรียนอยู่ นกเปิดเทวินอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เราจะคุม speed แบบทั้งเกมเลย เกือบทั้งเกมอันนี้แม็กบี้ โอเค ไป เฮ้ยจะมอนเยอะอะไรขนาดนี้วะ ฮาริยาม่าอีกแล้ว หนี ไป เดี๋ยวเรา ใครถือพีแชร์วะ ดิโอใช่ปะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ขึ้นดีกว่าเจ้าไข่ มาเจ้าไข่ เป็นร่างสามอ่ะ มันน่าจะสู้ได้อยู่หรอก ไม่ใช่อะไรบ้างวะ Absorb เอ็กซิโซอ้าววันนี้ใส่มันไม่ได้ว่ะ นิสัยมันลบ special attack เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมว่าผมก็จะเล่นสายกายภาพเหมือนเดิม <laughs> โอเค นี่เดี๋ยว repel มีไหมเนี่ย โอเค โอเค 18 ขวด โอเคกำลังจะบอกว่านี่โดดลงทะเลมี repel ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราพาเก็บเวลด้วยแล้วกันนะ จะได้เวลขึ้นกัน เร็วๆ ไป ตัดเลยแล้วกันนะ จะได้ ไปกันแบบรวดเร็วนั่นเอง อะไรวะเนี่ย จูคาโรตีโคตรเบาเลย เกือบตาย <laughs> มันเกือบตายอ่ะ ถ้ามันโดนไซบีมเมื่อกี้มันตายแน่ มันตีเบาเบา โอเค ก็เป็นว่ามันยังเวลน้อยอยู่เนาะ เวลมันตามอ่ะ เวลมันยังน้อยอยู่ ผมก็สู้ยากนิดนึง ถ้าไม่ใช่ว่าเจอตัวที่มันแพ้ทางก็น่าสู้ยากแหละ เอาไป potion เวลเพิ่ง16เองอ่ะ เวลพอกับโดริโอ แต่ว่าโดริโอนี่ ไม่ใช่ดิ ดิโอ ดิโอ เราต้อง ให้ดูดเวลไปดิโอ เอ้า ตีไม่เข้าเลยอะ คือมันมีแค่ Absorb สุดเบาเนี่ย แล้วก็ Quick Attack กับเอ็กซิโซมันตีไม่เข้า โยไม่ใช่อะไรบ้าง เช็ค move โอ้โห มีเป๊กแล้วก็พวก Quick Attack นี่ทีมเราไม่มีคนมีท่ามืดเลยปะเนี่ย ก็ใช่เลยนะ สุดยอดเลยทีมเรา ลิซดอนสายกาย กับ จูไคสายกาย เอ้าเฮ้ย เจอมอนได้ไงวะ ลักซ์เลเลเวล25 จูไคเลเวลแค่นี้ อะไรโดน Intimidate อีกแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลยโดน Intimidate โดน Intimidate รัวๆ เดี๋ยวนะ เวลเองจะเยอะไปไหนวะลักซ์เล เวลเท่ากับซันจิเลยอะ วิวมันเท่าซันจิเลยวิวอย่างเยอะดูดิ แล้วตีโคตรแรงด้วยโอ้โหเราชนะไหมเนี่ยเอาติดชะงักอีกเยี่ยมไปเลย ดีนะมันรอหนีไม่งั้นเราโดนฆ่าเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปฮิวแล้วก็ตัดมาใหม่อีกรอบจะไปถึงไหนไหมเนี่ยวันนี้อ๋อเมื่อกี้ผมเปิดไปดูโปเกมอนผมรู้แล้วทำไม ไอ้พวก ลิงไฟซันจิแล้วก็ ซันจิแล้วก็ ก็ทำไมเวลมันน้อยน้อยนี่แหละเวลอยู่กับไอ้ตัวที่มันเดินตามหลังผมนี่แหละ <laughs> ช่วยไม่ได้ครับมันเป็นตัวอวยเนาะ ช่วยไม่ได้ โอเคไปกันต่อครับเดี๋ยวถ้าดูริโอเวลปัน21แล้วผมจะเปลี่ยนคนถือ XP share อ้าว repel หมดซะงั้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์เทรนเนอร์แถวนี้แป๊บหนึ่งนะเก็บเวล ไปตัดเลยกัน เดี๋ยวคนนี้จะเกินไปเลยนะเมื่อกี้ผมลืมเอาให้ดูเมื่อกี้เซเลบี้เอานี่อะไรเรจิสติล เยี่ยม มายา2ตัวเนี่ย คือตอนนี้งงมากเลย มอนป่าเรียกว่าเยอะกว่าเทรนเนอร์ข้างทาง เฮ้ย <laughs> โคตรงงอะไรนี่เรียนพัสสูตรได้ฮะแทนโกรไปก่อนแล้วกัน พัสสูตรยังไงนะเอามาก็ได้ตีพวกธาตุผีหรอก มั้ง ไปโอ้โหลิซดอนเราไอดอนเรานี่คือ จะ30อยู่แล้ว ไม่ใช่ดิไม่ใช่นี้ไปทางขวา เอาเล่นเทรนเนอร์อะสู้มา ตัดเลยแล้วกัน จะว่าไปตั้งแต่เล่นมาเนี่ยระบบสุ่มเฮ้ยเจอนั่งทิโก้เฉย จะว่าไประบบสุ่มเนี่ยเรายังเจอเทพเป็นแค่ตัวเดียวเลยนะตัวที่2ยังไม่เห็นเลยเนี่ย อยากได้เทพอีกสักตัวอย่างเลยตรงเมืองนั่นน่ะเมืองมันมีน่ามีโควต้าให้เราตกเป็ดอยู่ไม่ตกปลาก็ น่าจะว่ายน้ำแหละ แต่ถ้าให้เลือกนะว่ายน้ำดีกว่าถ้าว่ายได้ อ่ะโอเคได้ถึงเมืองแล้ว ชนะแล้วมา สู้เลยกัน เก็บเบลไปด้วยเนาะ โอเคไอดอนเกือบไม่รอดเจอแต่ธาตุน้ำอ่ะ นี่สุ่มจริงปะเนี่ย มีทั้งร่างสองของโอไดแล้วก็ไอตัวหอยเนี่ย โอเคมาถึงเมืองแล้วเดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือ เอ๊ะมันใช่ไหมวะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะตรงเนี้ย ตรงนี้มันจำได้ว่ามีที่ให้เอาถ้าเป็นภาคหลักนะเราสามารถมาเอาไว้ตัว มันเป็นตัวอะไรวะ แมงกะพรุนนะปลาหมึกมั้งปลาหมึก เนี่ยตรงกับคนนี้ได้เว้ยแต่ว่าเราต้องมีโปเกมอนตัวเดียวใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง เก็บไป อ้าวกดผิด เก็บไป เก็บไป เอากดผิดอีกอะ กดผิดรัวๆ เก็บไปโอเค มันก็มาคุยปะI can showing don't have to keep หรือไม่ได้ปะ ผมว่าไม่น่าได้ หรือผมจำผิดก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าต้องทำยังไง งั้นเดี๋ยวผมเอาโปเกมอนขึ้นแป๊บนึง เสียเวลาจัดเลย โอเคมาเดี๋ยวเราลอง surf ไปก่อนนะ ถ้ามันขึ้นเป็นหมายเลขถนน 41 ตรงนี้ 41 มัน 41 ยาวเลยปะหรือมันมีแบ่งอยู่ ตรงนี้ 40 เราจับจูใครตรง 40 ตรงนี้ 41 อันนี้น้ำวนน้ำวนเราเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตรงนี้จับได้อีกหนึ่งตัว มา จัดมาครับตัวอะไร พบกับ เต่าน้ำสควอเทล สควอเทล เพื่อนกัน เข้ามาดีๆนะเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนกับไอดอนไอดอนเราก็เลยเลือดนี่คือเป๊ะมาก777 7เฮ้ยเข้ามาเหอะ ไม่อยากตีอ่ะเดี๋ยวตายก่อนนะ จริงพูดจริงๆนะคือไม่อยากตีเดี๋ยวตายก่อนอ่ะ ไปจูใครครับเวลต่ำสุดในทีมเราตอนนี้เวลแค่16เอง ถือวิบรถดิฟแล้วด้วยสอบนี่น่าจะอีเซไกทันทีอ่ะ คุยกันได้ครับ อุ้ยเบาจัดอ่ะ Absorb ดิ Absorb นี่มันเบามากเลยนะ damage ไม่ถึง50เลยซ้ำไปเออ ใช้ได้แต่กดอีกทีนี่น่าจะมีคนอีเซไกอ่ะ น่าจะมีคนอีเซไกนี่นะผมกดอีกทีอย่าคลินะจูใครอย่าคลิ โอเคมาอยู่เป็นเพื่อน starter ด้วยกันดีกว่า มาโอเค ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้พวก professor นี่มันเอาโปเกมอนจับ โปเกมอนได้ไงไงเอองงมากเนี่ยดูดิจับไม่ติดเลย อ้าวจับได้แล้วเมื่อกี้ลืมกดเอาให้ดูโอ้โหจับได้แล้ว ปาไปตั้ง 3-4 ลูกกว่าจะจับได้จับยากนะตัวนี้ ตั้งชื่อว่าแทงละกันนะมันเป็นเต่า ก็ถึกอยู่นะตัวนี้ค่อนข้างจะถึกสุดในเกมเลยนะ ไป ตรงนี้ ก็ถือว่าจับได้นะเพราะว่าตัวเราอยู่ในนี่จริงแต่ว่าเบ็ดมันอยู่ข้างนอกนะถือว่าจับได้นะ มาได้เวลาดุนดวงว่าเราเจอกับตัวอะไรไป กดอ้าวกดไม่ทัน กดไม่ทันน่ะ เอ้ากดไม่ทัน ไม่เมื่อกี้กดผิด รอให้มันขึ้นแล้วก็กด A ไหน อ้าวเจอสกิตตี้เพชรผู้ด้วย ไป ทีนี้ จับแล้วกัน ไปเลยโปเกบอล เหมือนนายเปียบ จะเข้าไหมโอเคเข้าจริงด้วยเว้ยคือจะบอกว่าโปเกบอลเนี่ยหน้าตาเหมือนมันเว้ยด้านบนเป็นสีออกชมพูแดงๆแล้วก็ด้านล่างเป็นสีขาวๆนะ โอเคไป อ่ะนี่ก็ตั้งชื่อมันว่าอะไรดีตั้งชื่อว่าคิตตี้แล้วกัน กดผิดไปกด S ซะงั้นเอ้ยกดโดน S อีกอะเอ้ยกด S อีกแล้ว อ่ะกดอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ Y แล้วก็โอเค ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาเล่นก็ตาม มาเดี๋ยวเราสู้ยิมแล้วก็ปิดคลิป เดี๋ยวเอายาก่อน Secret Potion นี่เราจะเอาได้ปะวะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปคุยกับบนหอคอยเลย เป็นคนขายยาซะงั้น เออ โอเค เราน่าจะต้องไปเอา ไปคุยกับคนนั้นก่อนนะ เพื่อเอา Secret Potion แต่ผมมาสู้ยิมแล้ว ไปไปไปสู้ยิมมันก่อน สู้ยิมมันก็ปิดคลิปแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าค่อยไปตะลุยในซีอาร์ Tower นะ ไป ลิซอนก็จะอีโวแล้ว แล้วก็ลืมเปลี่ยนคนถือนี่ด้วยเว้ย ลืมเปลี่ยนคนถือEXP share โอ้เวล27เลย โอ้ยฟาร์มเวล ฟาร์มเวลมันๆนะบอกเลยไอ้ไง กัดไม่เข้าอะนะเกิน ผิวหนังมันทำจากอะไรวะเนี่ย แก๊สชัดๆอะ พอดักเกรดไปปุ๊บทีเดียวตายเลย เยี่ยม รู้งี้ดักเกรดตั้งแต่แรก น่าจะตายเลยมั้ง ไอ้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอเทมนะ ไอเทม take ไอเทม give ช่องนี้แล้วก็ EXP share เอาไป ไอ้นี่ อย่างแล้วกัน เคยคิดอยู่ว่าจะให้ถือไอเทมไว้เล่นดีไหมบวกอัตราคีอะไรเงี้ย ไว้เล่นบวกอัตราคริแต่ผมว่าผมไม่น่าเล่นมันหรอกผมเลยไม่เอาให้ อัพไฟแฟงกัดไปเลย ง่ำเดียวจอดอะโคตรแรง โนมอนไอ้ร่างหนึ่งเนาะก็ต้องเป็นร่างหนึ่งร่างแรก ไอเทมครับเฮ้ยสกิลอาเทเรียเลยพัดสุดเหมือนกัน อ่ะ โอเคต่อมาเป็นมาร์คครับไอตัวนี้ก็หนากันวะ เจอตัวหนาๆวะยิมนี้ยิมหนาปะเนี่ยยิมแท้ง ดูดิ ไม่ต้องพูดถึงไฟแฟงอ่ะ เราดูไฟแฟงนี่ผมว่าเบาจัดอะ ว่าพอๆกัน damage อะโอ้โดนมัดบอมลดความแม่นยำ เอาไม่ลดเหรอคนละท่าเหรอ คนละท่าไอ้เนี่ยเลยเนี่ย จำผิดท่าโอ้เวลก็ไม่อัพไม่ยอมอัพให้อะ เวลไม่ยอมอัพให้แล้วอ่ะ จูใครไว้เท่าไหร่เนี่ย17เพิ่งอ่านมาสู้รีบดูไปไหน เดี๋ยวเราสู้ยิมนะแล้วก็อัพเวลเดี๋ยวไปเอาไปฮิวกันก่อนเข้ามาสู้ใหม่ โอเค ไม่เจอตัวอะไรแปลกเท่าไหร่ดิ ที่มีเด็กอะ รำคาญมาแต่ก็เลดอัดเลยแล้วกันเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ยรอไปรอมานี่ไง <laughs> ก๊อปปี้อติก๊อปปี้อาบีแล้ว Intimidate คืนเลยแล้วกัน อะ Confusion เก็บมันไป คือมันเปลี่ยนตัวมา3รอบแล้วเว้ยรอใส่เรา3ตัวแล้วด้วย วันนี้แค่60เองอะจูใครได้เป็นร้อย คือมันแบ่งเวลกันนะเออมันเลยเป็นงี้ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรา อ่ะหมุน คันโยกหมุนไอ้นี่หมุนสวิตช์แล้วกัน มันเรียกว่าอะไรวะมันเป็นเหมือนแบบ เหมือนพวงมาลัย <laughs> ไม่ใช่โอเคเดี๋ยวเราสู้คนนี้นะแล้วก็ไปฮิวกันดีกว่า อ่ะคนนี้ผมจะตัดออกแล้วกันถ้าไม่ใช่ว่าเจอเทพอะไรแปลกๆเนาะ เยี่ยมไปเลยเจอซาลาเมนเฉย เออแล้วแจ็คก็เลดคือมันตีธาตุมังกรไม่ super effective นะประเด็น เดี๋ยวไอ้นี่กวนและกวนแล้วเนี่ย detect เอา detect เอาอะ เออ fail บ้างก็ได้ไอ้ยังไม่ตายเหรอ เฮ้ยดูดิมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมา spam Detect อีกแล้ว ยื้อเวลาจัดอะโอ้โห เดี๋ยวตัดไปตอนฮิวแล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวเราจะกลับมาสู้กับหัวหน้ายิมเนาะหลังจากฮิวเสร็จไป อย่าบอกนะว่าต้องเดินไปหมุนใหม่ เยี่ยมเลย โอเคไม่เป็นไรแค่เดินไปหมุน อ้าวทางนี้ไปไม่ได้อีกโอเคงั้นเราตัดตอนหมุนเลยแล้วกันนะ โอ้โห มา let's battle กัน กับหัวหน้ายิม มา อย่าพูดมากมาสู้กัน ดอนน่า ฮะทำไมชื่อไม่เข้ากับหน้าตาเลยวะ เปิดมาตัวแรก ตัวหนาเลยวะตัวหนาเลยอะตัวแรกโอ้โหดูดิ พลังป้องกันเยอะใช่ไหมนี่ไง อู้ไม่ได้หนาแค่พลังป้องกันหนาทั้งเลือดทั้งพลังป้องกันเลยเว้ย หนาจริงตัวนี้หนาจริง โอเค แล้วก็เลทใส่มานะครับ จูไคเลเวล20อะ สองตัวเองเหรอ เฮ้ย อ้าว ตัวนี้ มัดชอม นึกว่ามาโชกกำลังจะทักเลย อันนี้สมแล้วจริงดิ กูโดนมัดช็อตตายเลย เฮ้ย มัดช็อตมันแรงขนาดนี้เลยวะไปครับจูไคไปคูณ4ใส่มันซะวิธี Absorb เนี่ย มีท่าอื่น ดูดเลือดมัน มุดสกิดจัดอะ <laughs> อันนี้คือ super effective นะมี Stun Berry เยี่ยมไปเลย เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย คือจะให้ตัดไปตอนตายเลยยังได้นะท่านจะเบาขนาดนี้เนี่ยเออ เมื่อกี้ Mud Bomb มันก็ลดความแม่นยำนะอ๋อ Mud Shot นี่ลด speed เนี่ย Mud Bomb บางทีมันจะลดความแม่นยำบางทีก็ไม่ลดเลย เพราะไอตอนนั้นเราดูแล้วมันไม่ลดแล้วอะไร Absorb จะแม่นขนาดนี้เนี่ย โอเคครับคีด้วยโอเค โอเค ชนะ มัดชอมฝั่งข้ามได้จูใครได้เลยมา900เกือบ up เลยดิเฮ้ยเหลือนิดเดียวทำไมวะนะ โอเคมาดูโรริโอขึ้นมาเลยดิ โอเค เป็นการชนะยิมไปได้แบบ G easy easy มาก ได้ HM01 ถ้า Focus Punch ด้วย เฮ้ย สุ่มได้เปล่าไม่อยากได้ Focus Punch อะ สุ่มได้ไหมไม่อยากได้ Focus Punch ได้ Ice Ball แทน ตี5รอบอะไรเงี้ยถ้าตี5รอบ เฮ้ยทำไมเรียนได้เยอะจังวะ ไอดอนเราก็เรียนได้อะ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เรียนเดี๋ยวไม่เรียนไม่เรียน คือ ถ้า damage 30เดี๋ยวนะ ใครใส่คุ้มสุดวะ ผมว่าจูใครใส่เนี่ยคุ้มสุดนะ เอาไว้ตีนกตีพืชอะไรด้วยกันเองแบบเนี้ยเออ ไปจูใคร เอาไป ถ้า Ice Ball แทน Quick Attack เลย โอเค เดี๋ยวเราฮิวแล้วก็ปิดคลิปกันเลยกัน part นี้รีบ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยกันนะเอาท่า fly เหรอเอออย่างเลย คงไม่ต้องถามนะให้ใครเรียนท่า fly นะ นกเราก็มีตัวเดียวซะด้วยที อ่ะ fly ยิบ ให้ในละนกเรา ดีโอโดดข้ามเมือง เฮ้ย เห็นฉากดีโอที่มันโดดไอ้นั่นไหม ที่มันเอารถบรรทุกมาทุ่มอ่ะ เออ นี่แหละ มันโดดจากอีกที่หนึ่งอ่ะ แล้วเอารถบรรทุกมาทุ่มอย่างเงี้ยเนี่ย นี่มันโดดจากเมืองนี้เว้ย โดดไปเอารถบรรทุก <laughs> แล้วกระโดดกลับไป เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีเงินไปแล้ว part นี้ เออ ตรงนี้ไม่ได้ไปสู้เลยว่ะ ตรงของส่วนของซุยคุน ตรงนี้มันจับมอนได้ปะ ไม่น่ามีเนาะ โอเค งั้น part นี้ก็ถ้าเดี๋ยว part หน้าก็จะมาในส่วนในเรื่องของซุยคุน แล้วก็ไปที่กับหอคอยนะ เพื่อไปทำภารกิจที่จะเอา Secret Potion ได้ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถเอา Secret Potion ได้นั่นเอง แล้วผมแรปอีกแล้วอะ เผลอแรปอีกแล้วอะ โอเค เผลอแรปบ่อยจัง โอเค เดี๋ยวเราหิวแล้วก็ โอเค สำหรับ part นี้ก็แค่นี้แหละครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย สำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับนะ บ๊ายบาย